ปิ้นแบบนี้ ปิ้นแบบนี้ นี่กอในนี้เด้อ จะเอาเข่งสำนักหัดสำนักเอาในนี้เด้อ
โดย นี่บ่ก็หัดเอง
หัดใส่ หัดใส่หูส่งเด้อมันหลุดหันเด้อหรือว่าเวลาเจ้าใส่สิ้นเด้อใส่ผ้าถุงใส่สิ้นเนาะ
โดย โดย
แล้วก็หัดในหัวสิ้นหนึ่งเด้อบ่าวจันเอามาฝาก
โดย
ฝากของแข็งสะบัดนี่
<laughs>
<laughs> สิยำไว้อยู่บ่นี่เหรอใครอยู่ดอก
จักแหล้ว
ใครอยู่ดอกแขวผู้สาวเนาะ
โดย แค่ผู้สาวก็บ่ลดบ่
มีหลายผู้หลายคนพี่น้องเนาะเห็นหน้าน้องนางว่า คือมีหนวดว่าซั่นเนาะ
<laughs> ตลกเนาะ
จงบ่ตั้งจงบ่
โดยน้องโจงเอาไว้หั้นนะ
จงเอาไว้หัวมันสิบ่ยาวฮอดพี่บ่ซั่น
ธรรมดา
ธรรมดาเนาะ
โดย
โดยใช้เกียมเนาะไปงานแต่ง สิไปซอยงานเพิ่นบ่
ว่าตอนแรกว่าสิไป
แสดงว่าสิไปเนาะ
โดย
โดย ก็มารอไม้ก่อนพี่น้องเอ้ยแล้วก็ ทั้งไม้กับ ไม้แป้นกับไม้ชะล่าน้องนางตัดใจได้แล้วบ่ตัดใจแล้วเนาะ
โดย
ตัดใจว่าบัดนี้จั่งใดเนาะคือเก่าบ่ โจ้พี่น้องเอ้ย เปิดภาพมากะช่วงค่ำๆแลงๆเด้อพี่น้องเด้อในเวลาตอนนี้ก็4โมงแลง หรือว่า4โมงเย็นพี่น้องเอ้ย มืดมัวไปเบิดเลยตอนนี้เนาะครึ้มฟ้าครึ้มฝน คลับคล้ายคือพายุสิเข้านี่เด้พี่น้องเอ้ยเด้อลม แรงพัดสังกะสีตุ้มตั้มตุ้มตั้มอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ย้านแต่เอาเต็นท์โต๊ะเต็นท์เพิ่นไปเด้งานแต่งมื้ออื่นได้พี่น้องเอ้ยอยู่ในบ้านวังคูน เพิ่นกำลังกะเกียมเตรียมโต๊ะเตรียมตั่งรับแขกรับคน มา ครบงานมื้ออื่นพี่น้องเอ้ยเนาะปาดโธ่แต่ตื่นอกตื่นใจแท้เด้งานแต่งบ้านวังคูน สิออกมาเป็นแบบใดแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ ม่วนซื่นส่ำใดทางใดเด้เฮือนเจ้าภาพหรือว่าเฮือนเจ้าสาวนี่เนาะพี่น้องเนาะ ที่ว่าทางน้องนางเพิ่นได้มา ซอยเวียกซอยงานเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าอยู่เฮือนหลังใด เอาซะรอลุ้นรอชมกันว่าเพิ่นสิเป็นแบบใดประเพณีคือกันกับ ทางบ้านบ่าวบุญ สาละวันบ่หรือว่าทางสะหวันนะเขตเนาะทางบ้านโคกใหญ่หรือบ่พี่น้องเอ้ย มารับชมกันในมื้ออื่นบ่าวบุญถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เอาก่อนอื่นพี่น้องเอ้ยกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนกันเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย เอาสิเข้ามาหาทางน้อง น้องเลยน้องเมยพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า มีทางแม่ตู้ใจดีจาก ต่างประเทศเนาะอยากให้บ่าวบุญนี่ ซื้อ เครื่อง แนว หัดแน่น กับน้องสองคนเพราะว่าเห็นในมื้อนั้นเพิ่นใส่สิ้นใส่ส่งน่ะ แล้วหลุดเอวได้พี่น้องเอ้ยเนาะเลยอยากมาหาเพิ่นอยู่เรือนอยู่ซานก่อนนี่แหละโอ้นี่ สร้างเพิ่นกำลังเข้าฟืนเข้าไฟอยู่บ่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ทางอีหลาก็เตียงก็หักล้มเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้สบายดี
แล้ว สวัสดี
น้องหยังก็
นั่งรถ
น้องบ่ชื่อแท้เจ้าน่ะ
นั่งเลย
นางเลยแล้วก็นางเมย
โดย โดย
นางเลยนางเมย อ๋อพี่อีหลาอ๋อพี่ โอ้เพิ่นกำลังเฮ็ดหยังต่ำๆอยู่นี่
ผ้า
ฮะ
ผ้า
เฮ็ดไฟฟ้า
โดย
โอ้ เอาไฟฟ้าเข้าเรือนเจ้าบ่
โดย
สาธุเนาะสบายดีเนาะสบายด
โดยสีวัสดี
น้องเลยน้องเมย
โดย
เป็นหยังคือตาตูบแท้นี่
เจ็บหัว
เจ็บหัว
โดย
เป็นไข้บ่จักนี่บ่ มียากินแล้วบ่
ตอนนี้
บ่มียากินเลย โอ้ยพี่น้องเป็นมาจักมื้อแหละ
มือนึง
หากเป็นมื้อนี้บ่ ใช้ขอฟังเสียงหน่อยพี่น้องเนาะนี่ไปนี่จักบาท โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ ใช้หมู่บ้านเพิ่นหมู่บ้านเจ้าสิมีงานแต่งบ่
โดยมืออื่นล่ะ
มื้ออื่นนี่บ่
โดย วันจันทร์
วันจันทร์คือมื้ออื่นเนาะ
โดย
ได้หยังกินข้าวกินน้ำแลงนี่
กินกับแจ่วกับผัก
เฮ็ดแจ่วกับผักโอ
โดย้
สวนผักเจ้าพา น้าบ่าวไปเบิ่งเบิ่งหะสวนผักสวนหญ้านี่พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้บ่บุญคือมักเบิ่งแท้สวนผักสวนหญ้าทางใดทางเข้าพู้นบ่
ไป
ไปเบิ่งก่อน
นอนตะมา
ไสน่ะ เบิ่งสวนผักสวนหญ้าก่อน
เมื่อมันตายแดดแดดเบิ่งนั้น
ฮะ
มันตายเมื่อแดด
มันตายเบิดแล้ว
เบิ่งไง มันแดด
มันแดดบ่
โดย
โอ้ บ่ได้รดยังบ่ได้รดเพิ่นเนาะ
ตอนแรงก่อนจ้ะ
เอาแลงก่อนจักหน่อยบ่
โดย
เป็นได้ช่วงนี้บ่ได้หาหน่อไม้หน่อมันขายบ่
เมื่อย
ฮะ
เมื่อยทั้งเจ็บหัว
พักบ่แต่ละมื้อก็ไปหาอยู่บ่
โดย ไปหา พอเฮาไปรับจ้าง
ไปรับจ้าง
โดยเขาหมดแล้ว
ข้าวเบิดแล้วไปหารับจ้าง
โดย
หารับจ้างเอาเงินมาซื้อข้าวบ่
เขาแต่บริให้หมดแล้วอย่าหมดเดี๋ยวนี้ ยังครึ่งหนึง
มันครึ่งหนึ่ง
โดย
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่มีหยังกินแลงซ้ำตำแจ่วกับนึ่งผัก ซุมเจ้าปลูกเองเบิดเลยบ่นี่
ปลูกเองหมดเลย
โอ้ โดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะ จื่อจำบ่าวได้อยู่บ่
โดยบ่บุญ
บ่าวบุญบ่
โดย
บ่าวบุญหยัง
บุญชลวาน
บุญชลวัน
บุญสาละวัน
โดย
ขอบใจเด้อยังจื่อจำกันได้อยู่เด้อ
โดยบ่เป็นหยัง
โดย <laughs> พอดีมื้อนี้มีทางแม่ตู้ใจดีจากทางประเทศเพิ่นได้รับชมคลิปเจ้าบ่ฮู้ว่าคลิปตัวใดเนาะ
โดย
ซุมเจ้ามีสินใส่อยู่บ่
บ่มี
บ่มี
ส่งมีเนาะส่งมีหูมีอยู่บ่
โดย
แบบส่งเริงส่งมีอยู่บ่
บ่มี
แบบเจ้าใส่ส่งรุดก้นรุดหยังมีอยู่บ่
บ่
เชอบ่มี เชอเอ้ย
ไผนี่
น้อง
น้องบ่นี่ โอ้ยเว้าออดๆอยู่ข้างๆสบายดี
ไปดี
คือเล็บงามแท้ ฮะ เชื่อเอ้ยบ่มีบ่เชื่อเจ้าก็บ่มี
บ่มี
เชื่อเจ้าก็บ่มีบ่
มี
มีอยู่ เจ้าบ่ไปหาขายหน่อไม้ตอนนั้นน่ะ เจ้าขายหน่อไม้ให้บ่าวเตียงน่ะบ่
เพิ่นนั่นแหละขาย กับน้องมื้อ
เอ้ยเฮา
บ่
โดย
เจ้าขายหน่อไม้ให้บ่าวเตียงน่ะบ่ ทงเท่าไรเจ้าขายน่ะ
ตรง 5,000
สองทง 10,000 บ่
ถุง 10,000 เพิ่นบ่ฮู้
ทง 10,000 บ่ สองทง 20,000 บ่ ถ้าว่า ทง 10,000 ห้าทง 10,000 ได้บ่
บ่ได้
บ่ได้บ่
ตรง 5,000
ทง 5,000 <laughs> กินข้าวแล้วบ่
นะ
ได้หยังกินแลงนี่
มาเตียว
มาแจ่ว
มาเตียว จำแจ้วบอกมาเตียว
จำแจ่วบ่
โดย
คือจำแต่แจ่วแท้บ่มีแนวกินบ่
อดอาหารกิน
คืออาหารกิน
โดย
จักปีละเจ้าน่ะ
บ่จัก
บ่จักปีเลย โอ้ชื่อว่าจั่งใดเจ้าน่ะ
อุ่น
น้องอุ่น
โดย
น้องอุ่นน้ำอุ่นนี่บ่ เจ้าเป็นหยังคือโกนหัว เจ้าเป็นหยังคือโกนหัวโล้น
เป็นเฮา
เฮาหลาย อุ้ยบ่ใกล้ดอกข้อยย้านเฮาหลาย <laughs> โอ้บ่ฮู้ว่าจักปีเนาะ โอ้
16 ปี
ฮะ
16
16 ปี
บ่
16 เดือน
3 ปี
3 ปี
บ่ฮู้
โดย
16 เดือน3 เดือน โอ้ยเอาแต่สิว่าบัดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ยมาพี่มายืนใกล้เอื้อยพี่ ไผเป็นคนไปหาหน่อไม้น่ะ แล้วให้มาหา พ่อเจ้า
โดย
หามาแล้วให้เจ้าไปขายบ่
โดย
ช่วยพากันนั่งลงเบิ่งหั่นนั่งลงนั่งลง โอ้คือมาเว้าเป็นซะบัดนี้บ่ เจ้าคือบ่อายบ่เจ้าบ่ได้อายบ่
บ่ได้
บ่อายบ่
โดย
เป็นหยังคือบ่อาย เจ้าบ่ย้านคนบ่
ย้านเพิ่น
ย้านอยู่เนาะ
โดย
<laughs> เจ็บตาบ่คือพับตาอยู่บ่ ฮะ คือเล็บงามแท้ ไผทาให้ พ่อทาให้ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาซะเนาะ น้องอุ่น น้องเมยน้องเลยเนาะ
โดย
มื้อนี้บ่าวบุญ มีแม่ตู้ใจดีจากต่างประเทศอยากให้บ่าวบุญซื้ออันนี้มาให้เจ้าเพราะว่าเพิ่นได้รับชมคลิปแล้วก็บ่มีเจ้า บ่เห็นเจ้าใส่สะแอว รู้จักบ่หยังนี่
แซว
มี
ฮะ
มี
แอว
มีนี่
เจ้าก็บ่มีเจ้าบ่ใส่ก็อย่าเจ้ายังน้อยอยู่
โดย โดย
เอาส่งสลิดหัดเอาก็พอใส่อยู่บ่ส่งสลิดน่ะ
บ่
ใช้เบิ่งหา
บ่ได้
ใช้ ฮะ
บ่ได้
ขอเบิ่งแหน่
เพิ่นว่าบ่ได้
ขอเบิ่งบ่ได้บ่ เป็นหยังคือเบิ่งบ่ได้
บ่มี เพิ่นบ่มี
เออพี่น้องเอ้ยเนาะ ใช้หาลองลุกขึ้นเบิ่งก่อนน้องเมย ลองหัดเอวของเจ้าเบิ่งหาหัดให้ส่งน่ะ หั้นเด้
เงาตัดrồi kìa mời.
เวลาใส่ส่งใส่สิ้นเด้อ
โดย
สิ้นงามๆมีบ่สิ้นงาม บ่ได้ใส่สิ้นเลยบ่
โดย โอ้ยเฮา บ่มี
โดยกับซื้อมาให้สองเอ้ยน้องเลย
โดยเจ็บหัว
ฮะ
เจ็บหัว
เจ็บหัวบ่เจ้าน่ะ
โดย
เพิ่นเจ็บหัวตากแดดหลายบ่จักบ่ลูก
บ่ฮู้คือกัน
เอ้ มีแม่ตู้ใจดีเพิ่นฝากมาให้เนาะใช้ลุกขึ้นเบิ่งอะเจ้า
โดยขอบใจเด้อ
โดยลุกขึ้นเบิ่งลุกขึ้นลองใส่แอวเจ้าเบิ่ง
ขอบใจ
โดย
ทำอะไร
ตัดอ่ะ
ไม่อยากกินเหรอ คือกัน
คือกันบ่ลุกขึ้นเบิ่งลุกยืนนำกันเบิ่ง คือกันบ่ใส่เบิ่งเจ้าก็ใส่เบิ่ง
อะไร
ไหว ไปตรัง
ใส่เป็นอยู่บ่
เช็ดไม่ยาไหนเมื่อยเลย ใครเมื่อยเมื่อยเจือคือ
ตามจริงเพิ่นให้ใส่
ทำ
รุ่นเงินสีเงินแต่ข้าวตะกี้อะนะพี่น้องหาบ่มีเนาะ
เมื่อย คือนากี้คือ
แต่ข้าวตะกี้น่ะหายาก
เมื่อยเลย
ที่ของคนเฒ่าคนแก่ใส่ตะกี้หั้นนะพี่น้องเอ้ย หั้นเด้เนาะ
อ้าว
มักอยู่บ่
มาก
เออ ใส่เบิ่งหาเจ้าลองจับกล้องให้บ่าวบุญเบิ่งบ่าวบุญสิสอนใส่ให้ หาพี่ หาพี่ ใส่
นี่
ใส่ถูกอยู่บ่
ถือกอยู่
แล้วก็ก้อนนี้เนาะนี่มันมีในก้อนนี่เห็นบ่ปึ๊บ มา นี่ นี่ เออเลย
เป็นบ่อุ่นชัย
ฮะ
เป็นน่ะ
เป็นบ่
บ่อุ่นเคยบ่
บ่เคย เบิ่งขอยสิใส่ให้เจ้าบาดนี่ ขออนุญาตพี่น้องเอ้ย ใส่เบิ่ง ใส่แล้ว
คือมันเป็นแบบนี้
นี่เบิ่ง นี่ มอนต้องปีนแบบนี้
เออมันเป็นเกาะนี่
ปีนแบบนี้นี่ก้อนนี้เด้อ จะเอาเข่งสำนักหัดสำนักเอาในนี้เด้อ
เลย นี่บ่ก็หัดเอง
หัดใส่หูส่งเด้อมันหลุดหั่นเด้อหรือว่าเวลาเจ้าใส่สิ้นเด้อใส่ผ้าถุงใส่สิ้นเนาะ
เลย เลย
แล้วก็หัดในหัวสิ้นนี่เด้อ
มีชีส
นี่หัดใส่ส่งเจ้านี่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 เอาใส่นี่ก็ได้นี่เดี๋ยวเบิ่งออกมาใหม่
เลย
เออ
รู้จักละ
รู้จักบ่
เลย
นี่นี่ใส่นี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 ่ นี่เด้อ นี่ใส่ในหูส่งนี่เด้อ
เลย
มันจังบ่หลุดส่งเจ้านะ
<laughs>
โอเคบ่
โอเค
โดยโอเคโอเคฉันเนาะ แล้วก็มียาเด้อบุญเอายาให้กิน
ได้จะตัว
อันนี้ยาดีวัด เด้อกินเทื่อละเม็ดเด้อ
เลย
กินเม็ดหนึ่งจักหน่อยกินเครื่องเม็ด เนาะ
เป็นกินครึ่งเม็ดบ่
เด็กน้อยกินเครื่องเม็ด
เอาไหม
ฮะ
เอา
เจ้าเป็นไข้บ่ อันนี้ยาพาราเวลาเจ้าเจ็บหัวนี่เด้อเจ้ากินเม็ดหนึ่งเด้อ เห็นบ่
เลย
กินข้าวแล้วจะกินเด้อ
เลยขอบใจเด้อ
เอาไว้ในเฮือนเด้อบ่ให้กินหลายบาดเดียวได้กินเทื่อละเม็ด
เลย
ถ้าว่ากินหลายนี่ตายเลยได้
เลย
เห็นบ่
กินหน่อยนึง
กินเม็ดหนึ่ง กินข้าวแล้วจึงกินเด้อ
โดย
โดย <laughs> อ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ดีใจบ่ ได้เข็มขัด
โดย
มื้อหน้าเห็นเพิ่นว่าบ่มีส่งหามีส่งใส่แต่ว่ามันส่งมันหลุดก้น ก็เลยซื้อมาให้เจ้าเด้อมื้อนี้เด้อ
โดย
โดยเอาซะเนาะ ดีใจบ่
โดย
ดีใจ <laughs> ดีใจทางนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ยบักหำ บ่มีขนมมาให้ซ้ำมื้อนี้
ชื่อเอาได้
ฮะ
ชื่อเอาได้
ซื้อเอาก็ได้บ่มีเงินแล้วซื้อเอาก็ <laughs> แล้วว่า เอาบ่เงิน เอาเท่าไหร่
บ้าน
ฮะ
บ้าน
3,000
โดย
คือเอาหน่อยแท้เอา 3,000
เพิ่นให้เท่านั้นก็เอาเท่านั้นแหละ
3,000น่ะซื้อได้ยังซื้อหยังแหน่ได้ หึ
ซื้อขนมมาซาม
บ่
ชามขนม
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาสาวบุญสิเบิ่งเงินให้ก่อนซะเนาะพอได้ให้เพิ่นซื้อขนม สาวบุญก็มีเงินบ่หลายดอกเนาะแต่สิให้เพิ่น พอได้มัน บ่กินขนมก็อย่าบัดเช้าก็ล่ะ
โดย
บัดเช้าไข้จั่งซื้อกินเด้อเจ้ายังไออยู่เด้อ
โดย
เก็บเงินไว้เด้อ
โดย
เอา
ขอบใจ
ได้
โดย เอาทางเอื้อย
โดยขอบใจ
ผู้ละ 10,000เด้อบ่บุญเอาให้เด้อ
โดย
นั่งเลย เอาน้อง เมย
เข้าใจ
โดย เอาไว้เด้อผู้ละ10,000กีบแล้วก็ยาเอาไว้เฮือนเด้อไว้ให้พ่อให้แม่เด้อ
โดย
เวลายามเจ็บหัวคือเจ้าเจ็บหัวเจ้ากินข้าวแล้วเจ้าก็กินเลยเด้อ
เฮาไหม
หือ
กินก็ได้นะบ่เนาะ
ฮะ
น้อยกินก็ได้เนาะ
เด็กน้อยกินก็ได้แต่ว่ากินครึ่งเม็ดหักครึ่งเอา ถ้าเป็นไปได้ซื้อยาน้ำมากินเด้อ
โดย
แต่ว่ามันเป็นไข้เป็นหวัดนะ <laughs> โดย โอ้เพิ่นมาไผมาเข้าไฟให้
เบา
บอลลี่
บอลี่
บ่บิลลี่บ่
บอลี่
บอลลี่
บาวลี่
โดย
โดย
บาวลี่สายบุญนี่บ่
โดยเพิ่นน่ะ เว้าใช้ให้ไฟฟ้า
บาวลี่หมู่อ้ายนี่บ่
โดย
โดย
โดย เอา
เพิ่นมาบ่
เพิ่นบ่ได้มา
โดย
เพิ่นเบิ่งทิศหน้าพู้นแหละ <laughs> ไปซะฝากให้น้องเลยน้องเมยฝากขอบบุญขอบคุณแม่ตู้เพิ่นแหน่เพิ่นซื้อสะแอวมาให้เจ้านี่ไว้
ไปย่องหั่น
โดย
ขอบคุณเด้อผู้ใหญ่ใจดีให้
แม่ตู้ใจดีแม่ตู้
แม่ตู้ใจดีให้ร่ำให้รวยตลอดปลอดภัย
โดย
สุขภาพแข็งแรงสาธุ
สาธุ
แม่ตู้ใจดีให้ร่ำให้รวยทีนี้ต่อไปสุขภาพแข็งแรง ให้เขาฮักคือขี้ไก่ให้ขี้แพงคือมักแตงเด้อสาธุ
ฮะ ให้เขาฮักคือขี้ไก่ ให้เขาแพงคือหมักแตง
โดย โดย
โอ้ย ฮักคือขี้ไก่แพงคือหมักแตงบาดนี้พี่น้องเอ้ยมาแต่ไสอีกบาดนี้ <laughs> เออโดยเอาซะบ่าวเมื่อก่อนเด้อซะเด้อ
โดยสบายดี
มื้อหน้าสิมาเล่นนำใหม่
เขาเข้าใจพยาชีดีเด้อ
โดย
เอารวย ตลอดปลอดภัย มันจะว่ากันแห้งสาธุ
โดย
สบายดีเด้อ
สบายดี
โดยสบายดี
เว้าเป็นเนาะเจ้าเนาะเว้าเป็นเนาะ
โดย
ไปบ่เมืออยู่นำข้อย เมือบ่
เนี่ย
เมือสวรรค์ผู้ใดเมือบ่ เจ้าบ่คิดฮอดพ่อแม่เจ้าบ่ซะ คิดฮอดก็อยากเมือ ข้อยเมือนำข้อยน่ะเมือเป็นเดือนสองเดือนเดะหลายมื้อจั่งมาเดะ บ่ย้านบ่
ย่าน
<laughs> โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยเอาซะบ่าวเมือก่อนเด้อซะเด้ออยู่ดีมีแรงสบายดี
สบายดี
โดย
สบายดี
เขาเข้าใจเด้อ
โดย
ทำรวยเด้อ
โดยขอบใจคือกัน
สบายดีเพิ่น
ใจไปดี
โดย บ๊ายบาย <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็นั่งคอยทางอยู่เนาะ
โดย
เออสบายดีได้อแม่เด้อี
สบายด
โอ้ยผู้ เพิ่นสิได้เฮือนงามได้สาวผู้ไทยนี่เนาะ สาวแอะเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นอยู่ฮอดพักอยู่บ่เพิ่นไปเยี่ยมไปยามมึงก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดย
โอ้ยบ่ได้มาเข้ามากันหลายมื้อหลายเดือนหลายวันแหละพี่น้องเอ้ยจนเฮือนสิแล้วแหละบัดนี้เนาะจักเหลือขั้นตอนใดนี่สิแล้วเฮือนแล้วซานนี่เนาะยังขาดยังเหลือยังแน่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ยังขาดไม่พา
ยังขาดไม้พา
จ้าเป็นพา
โอ้เดี๋ยวกำลังหดผักหดหญ้าอยู่
จ้า สบายดีเด้อ
สบายดีแป้นพายังหลายบ่บ่าวตูน มีมาให้แล้วบ่
ยัง
ยังบ่มีงบบ่
เจ้า
เออ โดย เอามื้อนี้บ่าวบุญมียามาให้เด้อ
จ้า
มียาแก้ไขเด้อมื้อนี้เด้อมีทั้งพี่ใจดีจากฝั่งไทย เพิ่นให้บุญเอายามาแจกเนาะ เอาไว้ในครัวเรือนเนาะ เป็นยา ดีไข้คือยาแก้ปวดหัวนี่เด้อ อยู่เรือนมีอยู่บ่
บ่
บ่มีเนาะ
จ้า
เอาไว้ติดในเรือนเด้อเพื่อยามค่ำคืนเจ็บหัวหรือว่าปวดหันปวดนี่ก็กินตัวนี้เม็ดหนึ่ง เนาะ ตัวสีเหลืองนี่เป็นยาดีหวัด เด้อ ยาดีไข้ดีหวัดตัวสีเหลืองนี่เด้อ ไว้จะเอาไว้กินติดเรือนไว้เด้อสาวแอะเด้อ โอ้ยเนาะบ่ได้ไปทางใดบ่มื้อนี้
บ่ เมื่อวานนี่ก็มาแต่ขายหน่อไม้
อ๋อ
มื้อนี้ก็เลยบ่ได้ไปไส
โดยมื้ออื่นนี่เตรียมฟ้อนบ่มื้ออื่นนี่
บ่ บ่ได้ไป
บ่ได้ฟ้อนบ่
เจ้า
มีงานดองได้มื้ออื่นอยู่บ้าน
เจ้าแต่เจ้าบ่ได้ไปซอยเพิ่นนึ่งข้าว
ซอยหนึ่งข้าวบ่
จ้า
ซอยหนึ่งข้าวแล้วกับฟ้อนเนาะ
จ้า
ม่วนนำเพิ่นเนาะ
จ้า
มื้ออื่นนึ่งข้าวตอนเช้าบ่
เจ้านึ่งแต่ 3 โมง
จัก 1 ถึง 3 โมง
เจ้า
เพิ่นบ่ได้ฆ่างัวฆ่าควายบ่
ค่ะ
ฆ่าควาย
เจ้า
ป๊า
งัวนำแน่
งัวนำแน่
เจ้า
โอ้เพิ่นฆ่าแต่เช้าบ่
เจ้า ตอนแลงตัวหนึ่งตอนเช้าตัวหนึ่ง
ตอนแลงเขาก็ม่วนตอนเช้าก็ม่วนอีก
แม่ เจ้า
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะเก็บภาพบรรยากาศพี่น้องเบิ่งก่อนบัดนี้เนาะโดยมื้ออื่นสิมาถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งเด้อ
จ้า
ไปก่อนสบายดีอยู่ดีมีแฮงโดย
จ้า ขอบมกขอบใจหลายๆเด้อที่ให้ยามาให้
โดย โดย
ให้เจ้ากับเจ็บอย่าได้กับใครอย่ามีให้เจ้าสุขภาพเข้มแข็งเด้อแต่ว่าเฮ็ดธุรกิจพิสังก็ขอให้สำเร็จเรียบร้อยตื่นมื้อเช้าก็ได้เงินแสนตื่นมื้อแลงก็ได้เงินหมื่นนอนตอนกลางคืนก็ขอให้ได้แก้วมณีโชคเด้อบ่าวเด้อ
โดย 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 โดยสาธุเนาะเอาสู้ๆขอให้แล้วเฮือนนี้ไว้เด้อ
จ้า
โดยไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะไปเยี่ยมยามสาวผู้ไทยเฮือนกำลังสิแล้วแหละพี่น้องเอ้ย โอ้มื้ออื่นมีงานดองว่าซั่นเนาะ ไปซะไปหาทางเฮือนน้องนะนางก่อนเพราะว่ามื้อนี้ทั้งบุญก็รอท่าทั้งไม้เพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่ายังบ่เห็นมาอยู่ตอนนี้ก็4 โมงแล้ว เนาะเพราะว่า เพิ่นว่าไปงานดองว่าซั่นเนาะมาจากงานดองก็สิโทรหา สิมาส่งให้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยบ่แม่นให้ว่าบุญรอเก้ออีกแล้วบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาจังว่ากันบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ค่ำมืดแล้วบัดนี้ โอเคเนาะพี่น้องเอ๋ยเนาะมาหาทาง น้องนางก่อน มันยังได้บาทนี่ ปาโท ของฝากของตอนจากผู้ใดเด้
จากแบบนั้น
จากบ่าวจัน
โดย
แม่นบ่
โดย
โอ้ขอหนีบไม้แน่พี่น้องเอ๋ยขอฟังเสียงม่วนๆงามๆอีกบาทหนึ่งบ่าวจันเอามาฝาก
โดย
ฝากของแข็งสบาทนี่
<laughs>
<laughs> ที่ยำไว้อยู่บ่นี่เหรอใครอยู่ดอก
จักแล
ใครอยู่ดอกแขวผู้สาวเนาะ
โดย แค่ผู้สาวก็บ่ล้นบ่
บ่โดนดอกเนาะ
<laughs> โดย
โดยใช้มันคือมืดแท้ทางนี้หน้าของนางคือแดงแท้ แดงปกติเนาะ
โดย <laughs>
โดยพอดีมื้อนี้อ้ายบุญบ่าวบุญว่าสิมาท่าไม้นี่แหละเพราะว่าเพิ่นนัดบ่าวบุญตอนแลงหั้นนะเนาะ
โดย
ก็เลยสิมารอท่าเพิ่นพอดีมาแต่มอบ เข็มขัดให้ทางน้องมือน้องเลยเพิ่นนะก็เลยแวะมาหาน้องนางอีกเทื่อหนึ่งก่อนพี่น้องเอ้ยก่อนจบคลิปเนาะ
โดย
ทางบ่าวจันมาฝากนางเข้ม
โดย
นางเข้มกับนางนัวบ่
<chuckles>
คือแล้วให้สร้างกินมื้อนี่เนาะ
โดย
ยำเคี่ยว ตอกไม้ไปนำตอกตะปูไปนำยำเคี่ยวนางไปนำ <laughs> โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย
<chuckles>
มีหลายผู้หลายคนพี่น้องเนาะเห็นหน้าน้องนางว่า คือมีหนวดว่าซั่นเนาะ
<laughs> ตลกเนาะ <laughs>
จงบ่ตั้งจงบ่
โดยน้องจงเอาไว้หั้นนะ
จงเอาไว้หัวมันสิบ่ยาวฮอดพี่บ่ซะ
<laughs> ธรรมดา
ธรรมดาเนาะ
โดย
โดย ใช้เกียมเนาะไปงานแต่ง สิไปซอยงานเพิ่นบ่
ว่าตอนแลงว่าสิไป
แสดงว่าสิไปเนาะ
โดย
โดย ก็มารอไม้ก่อนพี่น้องเอ้ยแล้วก็ ทั้งไม้กับ ไม้แป้นกับไม้ชะล่าน้องนางตัดใจได้แล้วบ่ตัดใจแล้วเนาะ
โดย
ตัดใจว่าบัดนี้จั่งใดเนาะคือเก่าบ่
ก็ ตามใจซุมอ้ายเลยหั้นนะ โดย
ก็แล้วแต่ สิเอาแบบใดก็ได้บ่
โดย แล้วแต่หั้นนะ
อ๋อ
น้องก็บ่ได้ว่าหยังดอก แล้วแต่ทางอ้ายหั้นนะ
ไม้ชะล่าก็เอาเนาะ
โดย
เอาเป็นหยังคือว่าจะได้ไม้ชะล่าบาดนี้
ไม้สลาก็งามอยู่หั้นนะ โดย
น้องไปเห็นบ่
โดยน้องเห็นหั้นนะ
ไปเห็นอยู่ไส
ไปเห็นแบบว่า หลายคนเนาะตั้งเรือนแบบว่าบางคนเขาก็เอาไม้สลาเฮ็ดเรือนน้องก็เห็นงามหั้นนะ
เห็นงามเนาะ ไปออกไปนอกก็ไปเห็นบ่
โดย โดย
ซุมอ้ายเว้ามานี่ไม้ชะล่ามันเป็นแบบใดเนาะ
โดย
หลอกไปเห็นอยู่แคมทางบ่
โดย แบบว่าไปเซโปนก็เลยเห็นหั้นนะ โดย
แม่นอยู่เห็นเฮือนหลังนอกอูนก็เห็นอยู่เฮ็ดไม้ชะละเนาะ
โดย
ทางลุงเพิ่น ก่อปูนเฮ็ดทางเทิงน่ะเป็นไม้ชะละเบิดเลยแน่นหนาหลายปี
โดย โดย โดย
ทนทานหลายสิบปีพู้นแหละ
โดย
เนาะ ก็บ่แพ้กับไม้แป้นนั่นแหละ อืม แต่ว่าไม้ชะลาได้ก็ งามแต่ว่าน้องนางตัดสินใจแบบนั้นเนาะ
โดย
อืม โดยๆๆ คือว่ามักคือกันเนาะ
โดย
อืม
บ่าวบุญมักแบบใดน้องก็มักแบบนั้นหั้นนะ
เออ
โดย
โดยๆๆ
ตามใจบ่าวบุญเลย
ก็ จุดประสงค์ทางผู้ใหญ่เพิ่นก็ เพิ่นก็อยากได้ไม้ชะลาให้น้องหั้นแหละเนาะ
โดย
ก็เพิ่นก็บ่เน้นสิเอาไม้ชะลาอีหลีหลอน่ะแต่ว่าก็ถามน้องนางเนาะ
โดย
ก็ว่าทางน้องนางก็ กับไม้แป้นมันหายากแน่
โดย
ขนาดไม้48บุญไปหาเบิดมื้อได้มีแต่ร้านเดียวบ่บุญท่าแต่ร้านเดียวนี่ได้
โดย
บ่ได้ท่าร้านอื่นเลยเพราะว่าร้านอื่นบ่มีคือน้องนางไปถามหั้นน่ะเนาะ
โดย
อืม สรุปว่าเอาไม้ชะลาเนาะ
โดย
ก็มันสิได้ว่องไวแน่
โดย
คันสร้างก็เพราะว่าสิท่าไปเลยท่าไปเลยนี่พายุเข้ามาเนี่ยบ่แล้วบ่แล้วบ่ทันซ้ำเนาะ
โอ้ พายุเข้ามาก็บ่ได้อยู่แหล้ว
โดย
พวกไปอยู่เรือนน้าสาวเพชรแหล้ว
โดยโอเคเนาะ หาซะจั่งใดก็ รอไม้ เบิ่งนำกันว่าสิไม้สิแน่นไม้สิแข็งสิงามส่ำใดเนาะ
โดย
ไม้สำหรับเรือนน้องนางพี่น้องเอ้ยไปซะเอาของอยู่ของกินไปไว้ก่อนแล้วก็จั่งไปงานดอง
โดย
EP ต่อไปเนาะ
โดย
ไปซอยเพิ่นกินข้าวบ่
แบบว่า <laughs> ไปช่วยเพิ่นไปช่วยเฮ็ดเวียกหั้นนะ
ไปซอยเวียกเนาะบ่แม่นไปซอยกินข้าวเนาะ
โดย โดย
โดยโอเคซะไปก่อนสำหรับคลิปนี้เนาะพบกันคลิปหน้าสบายดีเด้
โดย โดยสบายดี
อ เอาพี่น้องเอ้ยน้องนางเพิ่นตัดสินใจใหม่
โดย
พิจารณาเบิ่งใหม่เนาะ เพิ่นไปเห็นเฮือนอยู่นอก
โด
ตะกี้น้องบ่เข้าใจว่าไม้ชะลา
เป็นแบบใด
เป็นแบบใดเนาะ
โดย
ไม้เชอรามันสิแม่นคือไม้เชอราเนี่ยบ่ มันสิเป็นลาเป็นหยังคือสิบ่มั่นบ่หยังหั้นนะเนาะ
โดย โดย
ก็คือกันไม้นี่คือลบนี่คือบ่แม่นลบดอกขอโทษอภัย คือไม้ปันลมนี่อันนี้แหละ
โดย โดย
แข็งเนาะแล้วก็แล้วฝนตกถึงนี่มันสิ บ่พาเข้าถ้าว่าโดนๆไปเห็นบ่ ขอโทษคือเรือน น้าสาวเพชรเจ้าเนาะเห็นบ่มันแตกมันหยังหั้นนะถูกฝนมันสิดอกเนาะ
โดย โดย
อิหยังกันถ้าว่าถูกฝนเลยนั่นก็มันก็ดอกคือกันแต่ว่าไม้นี่เพิ่นทาสีมาแล้วเด้ มันสิเป็น
โดย
เวลาฝนตกน่ะมันสิบ่ซึมหั้นนะ
โดย
เนาะ ตามนั้นเนาะ
โดย
โดยโอเคซะมื้ออื่นจั่งว่ากันเนาะ
โดย
ไปก่อนคลิปนี้สบายดี
โดย สบายดี
เอาเข้าขึ้นไปเนาะไว้ก่อนให้แม่จี้ไว้มื้อแลงสิมาหยำซอย
โดย โดย
<laughs> โอเคไว้ก่อน <laughs> บ่ได้งุ้มปากเด้เนาะ เปลี่ยนแล้วเนาะ เปลี่ยนแล้วดีแล้วเนาะเพราะ FC ก็มักหลายพี่น้องน้องนางเวลาเพิ่น หัวเราบ่ต้องงุ้มปากก็ได้หัวเปิดเผยโลดเนาะยิ้มแย้มแจ่มใสปกติธรรมชาติของน้องนางเพิ่นเนาะ ไปซะพี่น้องคลิปนี้ลาพี่ลาน้องก่อนพบกันคลิปหน้าได้อพี่น้องมาหาน้องนาง สิให้น้องนางพาไปเบิ่งชมเพื่อนงานดองของน้องนาง และไปเบิ่งเจ้าสาว เนาะว่าหน้าตาแบบใดอายุ14ปี แต่งงานเอาผัวมืออื่นเด้อพี่น้องเด้อเนาะเอาพบกันคลิปหน้ารับชมกันมืออื่นพี่น้องคลิปนี้ไปก่อนขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านเด้อที่เข้ามารับชมติดตาม ช่องของบ่าวบุญ สาละวันตลอดมาเนาะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ตลอดมาเด้อพี่น้องเด้อขอขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ยแล้วก็ขอบคุณขอบคุณไปยังแม่ตู้ใจดีเด้อที่ให้ทั้งบ่าวบุญ มาเป็นสะพานบุญให้เนาะซื้อ ใส่เอวเนาะให้ทั้งกับ น้องเมยน้องเลยพี่น้องเอ้ยแล้วก็ทั้ง FC หรือว่าผู้ใหญ่ใจดีจาก ฝั่งไทยพีใจดีคือเก่าคือเดิมเด้อที่วันไหนบุญมาเป็นสะพานบุญในสำหรับเพื่อนน้องนางเพื่อนซื้อยามาแจกเนาะแต่ละครัวเฮือนพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็คอยคำลงแรงแล้วเนาะ ควาย หมูนี่แหละที่ว่าทางน้องนางเพิ่น ได้ เลี้ยงแล้วก็ รับจ้างเลี้ยงนั่นล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย <laughs> ไปลาพร้อมบรรยากาศคอยคำลงแรงธรรมชาติบ้านนอกคอกนาพี่น้องเอ้ยไป ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องบัดสุขสุขคนสบายดี